ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Run Ran Run นะครับผมเรา วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนสายกันหน่อยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ยังอยู่ในหมวดของสายความเร็วนะครับผมใครที่ชอบวิ่งเขาบอกว่า รุ่นนี้แหละคือตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าฟุตบอล Nike Mercurial 16 ตัว Limited Edition De Javu Pack ครับ นี่ครับผมนี่เราอยู่กับเจ้ากล่องส้มตัวนี้นะครับผมรองเท้าฟุตบอล Nike Mercurial 16 Elite FG ตัวนี้เป็นตัว Limited น่าจะ สีสุดท้ายแล้วนะครับผมในปี 2025 นี้นะครับผมออกมาก็น่าจะ ปลายเดือนพฤศจิแต่ว่าผมเพิ่งได้มาเนี่ยตอนช่วงเนี่ยต้นธันวาที่ผ่านมานะครับ มาเดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในดีกว่าครับว่าตัวรองเท้าจะ Limited อย่างที่เขาออกแบบมาจริงหรือเปล่านะครับ ตัวรองเท้านะครับผมโอ้โหออกแบบมาเข้ากับสีกล่องเลยนะครับผมสีส้ม แสบสัน
ซัมสั้น
สะท้อนแสงดีจริงๆนะครับผมเราพูดถึงสีกันดีกว่าครับผมสีตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสีส้มนะครับผมแล้วก็จะมีพวก metallic gold แล้วก็มีสีดำตรง swoosh นะฮะก็ detail ก็คล้ายๆกับตัว 16 ปกติ แต่อาจจะเพิ่มเขาเรียกว่า เทคนิคพิเศษให้มันเหมือนกับตัว 12 นะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้เขารีเมคมาจาก Vapor 12 หรือปี 2018 นะครับผมก็ เรียกว่า รีเมคแค่สีนะ แต่ว่าตัวรองเท้าไม่ว่าจะเป็นชุดพื้นหรือว่า upper เนี่ยก็ยังเป็นปีปัจจุบันอยู่นะครับผมมาเรามาไล่เรียงกันดีกว่านะครับผมสีก็จะเป็นสีส้มนะครับผมส่วนตัว swoosh ก็จะเป็นสีดำ ขอบก็จะเป็นสีทองก็เข้ากันดีนะ ปีนี้ถือว่าโอเคออกแบบมาได้สวยหรูนะฮะส่วนเชือก ถ้ามองเนี่ยมันอาจจะแบบมองว่าเป็นสีส้ม แต่ว่าถ้ามองใกล้ๆมันจะมีเหมือน detail สีทองเล็กๆเห็นไหมเกล็ดสีทองนิดนึงนะครับผมแซมเข้าไปในเชือก ก็สวยในระดับหนึ่งส่วน ชุดข้างหลังนะครับผมส้นเท้าตรงนี้ปกติถ้าปี 12 ถ้าเพื่อนจำกันได้จะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าพอมาปี 16 เนี่ย ก็จะเป็นสีทองให้เข้ากับตัวรองเท้าด้วยนะครับนี่ ส่วน ช่วงปลายเท้าเนี่ยตรงช่วงเนี้ยถ้ามองแบบมันจะเหมือนว่าเป็นสีส้มนะแต่ว่าถ้าแบบโดนแสงหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะออกเป็นสีทอง ก็ไล่เฉดสีดีมากนะครับผมส้มทอง ก็ถือว่าดีนะฮะส่วนตัว upper ตัวนี้จะเป็น Nike Gripnik เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมเป๊ะเลย ถ้าเป็นพวกเทคโนโลยีทุกอย่างคือเหมือนเดิมนะครับผมส่วนไอตัวนะครับลิ้นหรือว่าไอตัวข้อเนี่ยก็จะเป็น Flyknit ปกตินะครับไม่แตกต่างกันนะครับต่อไปเรามาดูกันที่ตัวชุดพื้นนะครับผม ชุดพื้นตัวนี้ผมได้มาใน FG หรือฟิล์มกาวนะครับผมก็เล่นได้เฉพาะหญ้าจริงหญ้าเทียมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ระวังจะเจ็บนะครับ ส่วนสีมันออกจะ ไปเหมือนว่าสีส้มนะครับผมไล่เฉดจากส้นเท้าเนี่ยครับผมจากปลายเท้าส้นเท้าเนี่ยไล่เฉดจากสีทองลงมาให้เป็นเหมือนสีโครมนะเวลาเพื่อนเล่นก็ น่าจะมีลอกกันบ้างนะครับผมส่วนชุดพื้นตรงนี้ก็จะเขียนว่า Air Zoom ปกติในคอลเลกชันของ Vapor 16 นะครับ ก็ออกแบบมาได้ดีเลยนะครับผมรีเมคมาถือว่าตอบโจทย์คนที่ชอบสีเก่านะครับผมแล้วก็ Nike ออกแบบสีมาค่อนข้างที่จะดีพวกสีส้ม สีแดง สีเหลืองอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะสดแล้วก็พวกเพื่อนๆอะไรพวกนี้ชอบกัน ผมก็ชอบนะสีอย่างเงี้ยแต่มันไม่ค่อยออกแบบในพวกสาย control สักเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นพวก Vapor Superfly ที่ออกสีจัดๆอย่างนี้มานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม Nike Pack Deja Vu Limited ปี 2025 ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Nike Mercurial 16 Deja Vu Pack Limited Edition ปี 2025 ก็เป็นสีสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นสี Limited สุดท้ายของปีนี้ด้วยนะครับ ส่วนปีหน้าจะออก Nike 17 หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารในพวกเว็บไซต์หรือ Instagram ได้นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม EP หน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวอีกก็ติดตามไว้ครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ